วันนี้ผมจะมาบอกนะครับทักษะการล้างถังน้ำมันของรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะถังที่เป็นสนิมหนาๆนะครับนะทำพื้นนะครับให้ล้างออกนะครับนะหรือให้สะอาดมากที่สุดนะครับนะครับผม มีทักษะอยู่ตรงนี้ไปชมกันเลยครับ
ข้างในก็จะเป็นนิ่มหน้านะครับ จะเป็นนิ่มหน้ามาแต่ดูไม่ค่อยเห็นนะครับจะมือสักนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว นะครับนั่นมันจะเป็นสนิม ค่อนข้างที่จะหน้าเลยแหละครับ จะดูไม่เห็นผืนข้าวเลยครับ จะดูไม่เห็นผืน จะเห็นนะครับว่าเป็นสนิมนะครับนะ ดำน้ำตาลอยู่เลยครับนะ อันนี้ผมใช้ทรายนะครับนะ ควัดอยู่พักหนึ่งแล้วครับนะแต่ก็ไม่ได้พ่นตามที่ควรครับนะ โอเคครับผมมีตักซาดังนี้ไปชมกันเลยครับ เป็นหม้อครับลูกหนึ่งครับผมขนาดเบอร์24นะครับนะ ใส่กันเพื่อที่จะไปต้มน้ำให้เดือดครับ โอเคครับผมไม่ต้องมาเกินไปนะครับโอเคครับ โอเคครับดูเหมือนว่าน้ำจะเดือดนะครับได้ที่แล้วนะครับ เราเอาไปใส่นะครับถังน้ำมันที่เป็นสนิมแล้วก็แช่ไว้นะครับ ระวังด้วยนะครับน้ำร้อน หาอะไร อุดน้ำมัน อุดท่อน้ำมัน ด้านล่างด้วยนะครับอุดท่อน้ำมันออกจากถัง นี่ครับเกือบจะเต็มพอดีนะครับเดี๋ยวแช่ไว้นะครับอย่างนี้นะครับจนกว่านะครับน้ำจะอุ่นนะครับ ปิดไว้ก่อนครับ ครับ โอเคครับ เรามาดูกันครับว่านะครับน้ำร้อนที่เราแช่ไปนะครับอาจจะมีประโยชน์นะครับช่วยทำให้สนิมที่เกาะถังหลุดออกหรือเปล่านะครับ ยังร้อนอยู่นะครับยังอุ่นอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าสนิมจะเริ่มพองนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาทราย นะครับ เอาทรายใส่แล้วก็มาเขย่ากันนะครับอีกทีนึง นะครับตอนเขย่ามันจะได้ช่วยล้างไปด้วยนะครับ ครับมาเริ่มขั้นตอนการเขย่าเลย เขย่าให้แรงๆสักหน่อยนะครับ ได้ผลนะครับ ได้ผล แต่พูดถึง มันก็ ออกมากนะครับแต่ว่ามันก็ออกไม่เกลี้ยงนะครับเพราะว่าสนิมที่ว่าฝังแน่นอยู่ในเนื้อผิวแล้วครับน่าจะไม่ออกแล้วนะครับแต่สามารถที่จะขัดล้างคราบสนิมนะครับให้ขาวขึ้นนะครับแต่ว่า สนิมที่ฝังในเนื้อเหล็กแล้วคงจะไม่ออกแล้วนะครับ นี่ครับน้ำจะเป็นน้ำสนิมออกมาเลยนะครับ น้ำที่จะเป็นน้ำสนิมออกมาเลยนี่คือสนิมที่มันพองนะครับถูกน้ำโดนน้ำร้อนแล้วพองนะครับ นี่ครับ น้ำ เดี๋ยวเขย่าลองเขย่า อย่างนี้ไปสัก อีกสักพักนะครับ ยิ่งเขย่ายิ่งมันนะครับ ยิ่งเขย่ายิ่งมันสนิมก็ยิ่งออกนะครับเขย่าต่อไปครับ โอ้ครับดูที่ออกนะครับ โอ้ครับ ถังขาวอยู่เลยนะครับ มีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ มีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ขาวอยู่เลยนะครับคราบสนิมที่เป็นเหลืองก้อนๆสนิมที่ฝังเนื้อก็หลุดนะครับ เนื้อผิวถังน้ำมันขาวอยู่เลยครับขาวแววอยู่เลยครับ แต่ว่ายังมีนี่ครับอีกนิดหน่อยนะครับถ้าทำในลักษณะนี้นะครับอีกสักพักนะครับ ต้มน้ำร้อนแล้วมาแช่ไว้นะครับแล้วก็ ล้างกับทรายเขย่ากับทรายอีกทีนะครับมีโอกาสที่ จะสะอาดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ โอเคครับดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับ รถใครถังน้ำมันใครนะครับสกปรกนะครับ เป็นสนิมข้างในนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ผลนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ